สำหรับวันนี้ กิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวิชากลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ซึ่งจากที่ทราบว่าคุณครูได้ออกแบบกิจกรรมหลายๆแบบมา
5 ครั้ง 5 ครั้ง ในขณะที่เด็กๆปรบมือของนักเรียนก็จะกระทบ นักเรียนเตรียมพบกับแฟชั่นโชว์ที่หนองตูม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  เด็กๆ ไป ไปไป ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย คณะครูเราพรหวานหวานค่ะหวานหวานย่อค่ะย่อค่ะย่อ ขวาซ้ายขวาเธอยกมือโตซ้ายขวาซ้าย ขอกราบขอบพระคุณขอกราบขอบพระคุณคณะครูทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะเชิญได้เลยค่ะต่อไปจะเป็นแฟชั่น
เอาเอาลูกให้เอาเอาเอา เอาเอา เอาไปเอาไปไปที่เอาไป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  ไปนี่ มาหน้าเลย
มาหยุดโพสกับมามองว่าครูน้ำตาลค่ะเดินมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโพสโพสโพส
โพสหน่อยเอ็กซ์หน่อยเร็ว
โพส
เออ เออเออเออ
ย่อย่อย่อย่เฮ้ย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 
สวยสวย
โอ้โหสวยหล่อกันมากเลยค่ะวันนี้
เอายกมาเอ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 าไปเอาเอาไป อ่ะยิ้มไปไปเวทีครับไปเวทีไปเวทีครับไปเวทีเลย
เด้ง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 
เอออีคิวเออ
คุณครูชอบท่าหนูมากเลยมันดุดันมากเลย
เอลเยี่ยมเอลเยี่ยม
ช่างนี้พรมแดงเฉิดฉายมากค่ะ
ไปเลยค่ะพี่เปา
หน้ามาโพสครูน้ำชาก่อนนะขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นมาโพสกล้องครูน้ำชาด้วย หันมาโพสครูหญิงด้วยหันมากล้องครูหญิงด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาบอกว่าไงแล้วเอาไม่เอา โอ้ย เอานี้หน่อย ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอเดีย อ๋อไอ้นั่นอ๋อ
โพสต้องครูน้ำชาเธอจะดีนะคะโพสก่อนลูกโพสก่อน
มองกล้องไว้ลูก
โอเคขึ้นแล้วถ่ายรูปก่อนดนตรีพร้อมดนตรี มาเยอะนะ ทีนี้เราจะถ่ายรูปแล้วก็มอบรางวัลกันทีละสิ่งวัจีให้น้องอนุบาลป.1 คุณครูประกาศดี มาในชุดอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยป.1 ป.1 อนุบาล
อนุบาลอนุบาลคนไหนตอบได้
พี่พัดชุดอะไรคะ ชุดอะไรชุดอะไร นางผา นางผายังไม่ถูกอีกหนึ่งนิดนึง
อนุบาลอนุบาลตอบได้
นางฟ้าไวเป็นลูกตัวไหนมาอย่างฟ้า เนื้อปอเอาอนุบาลหรือป.1 อะไร
อนุบาล
น้ำหนึ่ง
ครูผักกาดแต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย
ไอ้นางอะไรลูกผู้ประกาศแต่งกายเป็นอะไรคะ ว้ายมีคนตอบถูกปรบมือให้น้องไอ้หน่อยค่ะนะ